สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะ มากินข้าวแลงนำกันกับพี่น้อง ส้มตำลวกผัก ลาบปลากระป๋อง นี่ลวกมีกับพี่น้อง มีลวก ยังอร่อยอยู่เลย มีเครื่องในไก่ มาแม่ เครื่องใหญ่ มาแม่ กินหมดก่อนได้เนี่ย
มาแต่ก่อนหมู่บ่
ฝนตกเลยวะ ต้องตามมาได้มั้ย
ตำส้มแซ่บอยู่เด้หรอ ยังไม่คลายเค็มเลย
ตำไม่ว่าแม่นเด้อ
บ่ ยังอร่อยอยู่เลย
มาสิเสียบอลมัน
กูอยากรู้เลยนะ
ไม่เอาน้ำมาเนี่ย น้ำหน่อย อันนี้ผักลวก
น่าถึงนะ
ผักลวกหน่อไม้ต้ม
อันนี้กูแบ่งคุณเลยเนี่ย
แม่แต่จะ กินไปเลย
ไอ้กูได้อยู่แบบนี้
กินยัง
อย่างนี้ แล้ว
เอา
อารมณ์ดีไม่ออกนะ เออ
เอามึงสิเคี้ยอีขันตี
ช่างมัน เนี่ยเจียวปลาหมึกเดี๋ยว
อะไรเอา
ปลาหมึกเหรอ นี่ผัดมาม่าจ้ะพี่น้อง
มันสั่นมา
นี่ปลาหมึกทอด
เกียว ไม่คุณว่า เป็น
นี่ก็
เป็นไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นมาเตี้ย
มันมากินเป็น มันก็คือมาเปียงโทรศัพท์มันแม่
เชียร์บอลอยู่นั่นแหละติ
วันนี้บอล วันนี้บอลแบบ ต้องมานี้เนาะ
เอาพี่น้อง พี่น้อง
พี่น้องนี่ไข่ตุ๋นนะจ๊ะไข่ตุ๋นน้ำไข่น้ำ
ไข่ตุ๋นไข่น้ำกันละ
ไข่น้ำตุ๋น เอิ้นว่าอย่างรู้เอิ้นว่า เชียร์คักเชียร์แน่จ้ะ
บอลไทยเดียว
อันนี้ไข่ต้มจ้ะพี่น้อง น้ำไม้จืดปะ น้ำไม้อันนั้นติ
ไม่ขม
ว่าจะสิหมกอ่ะ ว่าแต่จะหมก
แล้วมีแนวผม
มันต้มดีอยู่ดีแล้วเนาะ เพิ่นนึ่งสุกดีอยู่ดีแล้วเนาะ เดี๋ยว
คือดี
ไม่ไม่นะ ฮะ ต้มมาม่าใส่กัน
โอ้ my god ต้มมาม่าใส่หน่อไม้วันนี้
ทอดนะ
โอ้ยไม่กินกันเนาะ เดี๋ยวดีเอ้ย ไข่ตุ๋น
มันได้จบในฟุตบอล
จบแล้วรอมอบถ้วยละ รอมอบถ้วยรางวัล
น้ำพริกปลาร้า
เพื่อ
มันมีใครจ้ำเลย
อันนี้ประจำ มันไม่เป็นประจำ
กาแกน
ถ้าเดี๋ยวพูดต่ำก็ว่าคนต่ำนะ
เห็นไหมมันกินลาบปลากระป๋องกลับมาแล้ว
ปากกาเยอะ
กายยืดเลย
เดี๋ยวอีกคน
ลูกโดด
เดี๋ยวขาด
ลูกโดดใจลาบปลากระป๋อง
อยากต้มละลายต้มแล้วกินมัน
กิน
กินเป็นโมแน่เด็
แล้วยังมีแค่เพื่อ
เพราะพันเหรอพันคือเนี่ย
แกก็มากว่าเป็นคน
มันก็คือเป็นคน
ผู้ใดเปิดรอยได้ได้เด็ด
คุณใครแซ่บ
ครับ ปิดยัง
มันก็เป็นล่าง
ใช่อาจจะเข้า
ถ่ายแต่พาเข้าอ่ะเพิ่นเอิ้นแตะโมมากินข้าวเด้อ
มาไม่กินข้าวเลย
คลิปนี้ก็ฝากไว้จำนี่ละจ้ะพี่น้อง
กลัวสิว่า
เอาตอนสุดท้ายเลยเนาะ
ตัวกำลังจิว่า
จะมาได้ บอกอย่าไปขัน
เนาะ <laughs> จักว่าสิบอกอีหยังแล้วเนาะ
เขากำลังสิมาก่อนเราน่ะปิดคลิปให้เราเนาะ